อร่อยมากเลยนะคะทุกคน
No.
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
ต้องจุ่มน้ำจิ้มนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก ต้องจุ่มน้ำจิ้มนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก กดติดตามด้วยนะคะ ติดตามเยอะๆนะคะ
ว้าว
เห็นไหมคะ อ้าว อืม อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืมอร่อยอร่อย
มันจะกินไหน
อืม
มันจะกินไหน
อร่อยมากเลยค่ะ อืม วาซาบิวาซาบิอืมวาซาบิจะวาซา
อืม
อืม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 
อืม
วาซาบิสวยมากเลยค่ะแม่ดูหนูใช้มือเอง ใช้มือ อร่อยมากเลย
แล้วนั่นน่ะเฮ้ย
โอ้ยวาซาบิค่ะ
ไม่ยังไง
อิ่มแล้วอ่ะแม่ อิ่มแล้วทุกคนเลย
แล้วอ่ะแม่
อิ่มแล้วนะคะบ๊ายบาย
อิ่มแล้วนะคะบ๊ายบาย
อร่อยมากเลยนะคะทุกคน
No.
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
ต้องจุ่มน้ำจิ้มนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก ต้องจุ่มน้ำจิ้มนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก กดติดตามด้วยนะคะ ติดตามเยอะๆนะคะ
ว้าว
เห็นไหมคะ อ้าว อืม อืมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน